ลงรถควักอาวุธเช็คของให้พร้อม
อย่าลืมปัดก่อกันด้วยเด้อ
เฮ้ยเรียกกูแต่ง่วง ครบยัง
ครับครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วพี่
ไปไปไปที่เดิมที่เดิม ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เล่นปืนให้นะอย่า เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
ออกซ้ายเน้นเน้นออกซ้ายนะอย่าไปเข้าข้างหน้าร้านก่อนนะคือซ้ายแล้วค่อยโถมเข้าไปนะ
ไอ้นี่นี่รวมก่อนรวมก่อนปืนปืนระวังนะครับเขาชอบแอบพุ่มซ้ายมือเมื่อกี้ผมโดนเขาแอบพุ่มซ้ายมือเนี่ยอันนี้ระวังระวังหลังกันด้วย
เพื่อนตายอุ้มเพื่อนออกมาชุบเลยนะข้างหลังตะโกนดังๆ
เขาพูดอะไรไม่ต้องสนใจนะ
หลังร้านให้
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังเสียงเขาฟังเสียงเราพอ
มึงเอาปืนหนึ่งยิงก่อนดีกว่าไหม ใคร
ได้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 
เอออ๋อมีไอ้แฮปด้วยมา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 
แฮปยิงเดี๋ยวเราขึ้นหลังคาดีกว่า
โอเคโอเค
เขาเคลียร์หลังร้าน
มึงนี่นี่นี่ไอ้ขาหมูมึงวิ่งมึงวิ่งโชว์ไปก่อนเลยมึงวิ่งโชว์โชว์ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยเออไปก่อนเลย นี่นั่นแหละมา ออกซ้ายมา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 
ผมล้มผมล้ม
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขายิงมาให้เขายิงมาเดี๋ยวเขาก็โถมออกมาถ้าไม่ไหวอ่ะ ยืนรอไว้ยืนรอไว้ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงส่วนเยอะไม่ต้องยิงส่วนเยอะให้เขายิงมา เบิร์นกระสุนเข้าไป เออเออ รอเขายิงไว้รอเขายิงไว้
ไอซันโกะยืนนิ่งอ่ะ
อย่ายืนนิ่งกระโดดกระโดด
เก็บ stamina นะเก็บ stamina นะ พร้อมยังพร้อมยังเนี่ยเห็นข้างร้านมายิงข้างร้านได้มาข้างร้านมาข้างร้านขวามือขวามือขวามือ นี่นี่เนี่ยเอาเอาสองตัวหลุดนี้ก่อนสองตัวหลุดนี้ก่อนเอาเลยเอาเลย สวยสวย
ชนนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยค่อยๆฆ่าตัวหลุดค่อยๆฆ่าตัวหลุด
พี่พี่นี่นี่มาเลยพี่
พี่ไปกับผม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 พี่
มีดเข้าหลังมีดเข้าหลังล้ม
ล้มหมดล้มหมดเออค่อยๆกลืนไปค่อยๆกลืนไป
ผมมาหลังด้วย ล้วงมีดมีดล้วงมีดล้วง
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ผมชุบผมชุบ เพื่อนเพื่อนผมชุบตรงนี้
ไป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 คนนี้ปล่อยเลยคนนี้ปล่อยเลย
คิวยิงกูหน่อยไอเด็ก
โอ้
ระวังหลังพี่
ปืนข้างร้านปืนข้างร้านโฟกัสหน่อย
ผมหน่อย
มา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  เอ็มเอ็มมารวมก่อนเอ็มเอ็มมารวมมารวมก่อนมามารวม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  เล่นเป็นกลุ่มหน่อยเล่นเป็นกลุ่มหน่อย สวย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ปืนเนี่ยปืนเนี่ย
ตายตายปืนตาย
หนูหน้า
ให้ให้พี่
ตายไม่ตายไม่ตาย
เกิด
เขาชุบข้างๆร้านนะ
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ใจเย็น
ชุบข้าง
ไม่วงรัวแล้วไม้ออกเลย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 สวยสวย เหลือเหลือเหลือข้างร้านเหลือข้างร้าน
สวย
ข้างร้านมาช่วยปิดหน่อย
ไม้ออกเลย
หน้าร้าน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  มาหน้าร้าน
เขาชุบอยู่บนบาร์เลอร์เขาชุบอยู่บนบาร์เลอร์
ในร้านออกมาเนี่ยหลัง
ยิงลงมายิง
โอเล่นโอ
ปล่อยพี่ปล่อย
เอาเลยเล่นเล่นนะเล่น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
เขาตื่นนะเขาตื่นนะ
ยิงเขาลงมา เพียนดาไหมไอ้นี่นี่มาเชดิ ตรงนี้ขอมาเชแดงหน่อย
เนี่ยเนี่ยตัวตัวตัวที่หัวใจเนี่ยเอาหน่อย
เออเออ
เขาเกิดนะเขาเกิดเขาเกิด
สวย
สวย
เขาชอบใหญ่เลย
แทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลย
บูทบูทเพื่อนสิบูท
น้องน้องอะน้องบุ๊ท
เขาขึ้นเลยเขาขึ้นรถ
ยิงหน่อยยิงหน่อยอ่ะแจ๊ะ
อ่า
ที่สะพาน
พี่กว้างพี่เชอร์เปลี่ยน
ลงเตยปะ
พี่กว้างพี่เชอร์เปลี่ยนชุดหน่อย
ชุดเลยขอเลย
งงคนเลยเมื่อกี้
ไปเปลี่ยนชุดเลยคุณกว้างกูจะยิงหลายรอบแล้ว
ไม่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 หาครีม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 
ปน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 แล้วอุ้ม
แยกแยกศพด้วยนะ
พี่เออหนูแยกได้แล้ว
กว้างเชิญเร็วไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยผมแยกแยกเปลี่ยนเลย
ไอ้
พี่ไปพี่ไปขอครีมหน่อยพี่
ไปเอาครีมมา
อุ้มไปด้วยนะอุ้มไปให้หมอด้วย
ไปเลื่อนรถมาไปเลื่อนรถมาไปเลื่อนรถมา
เอารถมาเอารถมา
หมอครับปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยได้ไหมครับ ที่ที่ที่เหลือไม่ต้องแล้วครับ ที่เหลือไม่ต้องแล้วเดี๋ยวผมช่วย
งัดแล้วใช่ปะ
งัดแล้วงัดแล้ว
ไปไปไป reset ร้าน
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยไปเลยไปเลยไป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 รอนู้นเลยไป
เอาเอา
งัดแล้วพี่
ไปเลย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 
อ้าวพี่อันดาพี่
แคสบ้าง
รถเขา
รถล็อกป่ะมึงดูดิ
ล็อกล็อกล็อกผมลองแล้ว
รถใคร
รถพี่อันดาคันเนี้ย
มึงลองเช็คดิ
เช็คแล้วพี่ จริงจัง
เมื่อกี้มันมายืนอยู่ข้างรถอยู่อะ
เนี่ยเอ้า
ไปไปขับรถมาด้วย